สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะจากที่พวกเรารู้กันนะคะว่าโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่อีกหนึ่งโปรเจกต์นั่นก็คือกระบี่จงมานั่นเองค่ะ กระบี่จงมานะคะก็เป็น นวนิยายต้นฉบับที่ได้รับรางวัลใหญ่มามากๆ รางวัลที่เหล่าบรรดานักเขียนนะคะของจีนเขาอยากได้กัน เพราะถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งนะคะ ก็รางวัลอันทรงเกียรติของทางฝั่งโลกวรรณกรรมนั่นเอง ก็กระบี่จงมาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ได้รับ แต่ว่าก็คือหลายปีผ่านมาแล้วเนาะ เอาละค่ะ ทีนี้นะคะแอดหวานชอบมากเรื่องนี้บอกเลย แล้วก็ตอนนี้ก็มีกำลังเล่าอยู่ด้วยนะคะ เพื่อนๆไปฟังกันได้ที่ช่องหวานนิเมะ by หวานชูก้านะคะสำหรับพระเอกของเรื่องในเวอร์ชันซีรีส์จะได้คุณลีโออูนะคะ อูเหลยมาแสดงในเรื่องนี้ ส่วนแน่นอนนะคะ เรื่องนี้คือพระเอกเก่งมากเก่งแต่ว่าเริ่มต้นจากชีวิตโคตรจะบัดซบเลยนะคะ ชีวิตที่จนจนเป็นเด็กชายเฉินผิงอันที่จนมากกว่าที่จะประสบความสำเร็จเนาะเส้นทางก็มีความ ยากลำบากต้องฝ่าฟันเยอะมากกว่าคนอื่นนิดหนึ่ง มันอยู่ที่โชคชะตานั่นเองนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ คนที่มีความขยันหมั่นเพียร คนที่ไม่ยอมย่อท้อนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน แล้วก็เรื่องนี้นะคะ ถึงแม้ว่านวนิยายจะยาวมากๆ แต่ว่านางเอกมีเพียงคนเดียวนั่นก็คือหนิงเย่านั่นเอง พระเอกรักเดียวใจเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นก็คงจะถูกใจเหล่าบรรดาเพื่อนๆที่เมืองไทยกันแหละ <laughs> หลายท่านก็ชอบบ่นเวลาที่ในโลกของวรรณกรรมนั้นพระเอกมีเมียเยอะๆอะไรเงี้ยจะไม่ชอบกันใช่ไหมคะแหม ไม่มองให้มันเป็นโลกของจินตนาการหน่อยนะอะไรอย่างนี้นะแต่ก็เข้าใจได้อะเอาที่มีความสุขมันอยู่ที่รสนิยมนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วเรื่องนี้นะคะก็มีข่าวแบบเป็นข่าวที่ค่อนข้างดังทีเดียวในประเทศจีนก็อย่างที่บอก เพราะว่าต้นฉบับก็เป็นนวนิยายชื่อดังนะคะ ทีนี้ก็จะเริ่มมีการเปิดกล้องถ่ายทำในเดือนกันยายนตามเนื้อข่าวของ Sohu Entertainment นะคะ ส่วนนางเอกนั้นนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ลงรูปที่ส่วนของ My Drama List ก็ยังไม่ได้ลงแต่ว่ามีข่าวออกมาแล้วนะคะ ก็คือชาวเน็ตเนี่ยโอ้โหค่ะสนับสนุนเต็มที่เลยอยากจะให้ร่วมงานกับเจ้าจินไม้อยากให้น้องเจ้าจินไม้มาเป็นนะคะ รับบทของหนิงเย่าซึ่งเป็นนางเอกของเรื่องนี้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ไม่รู้ว่าเหตุผลกลใด ก็ไม่รู้ว่ามีการส่งเรื่องไปอะไรจริงหรือเปล่าจากทางฝ่ายผลิต แต่อย่างไรก็ตามก็มีชื่อของน้องเจ้าจินไม้ออกมา จากนั้นนะคะ พอเจ้าจินไม้บอกว่าไม่ได้ลงกับโปรเจกต์เรื่องนี้ไม่ได้มีเขาเรียกว่าไม่ได้มาเป็นนางเอกให้นะ ก็มีข่าวลือไปถึงน้องเถียนซีเหวยอีกนะคะ ว่าน้องเถียนซีเหวยนั้นอาจจะเป็น คนที่มารับบทเป็นหนิงเย่าก็ได้ ซึ่งทุกคนก็รู้สึกว่าโอ้ยได้เลยได้เลย เพราะว่าก็อยากให้ทางด้านของเถียนซีเหวยนั้นมาแสดงคู่กับนะคะทางด้านของลีโอโอโลโออูเช่นเดียวกัน แต่ทีนี้ปัญหามันก็มีนะเพื่อนๆ เพราะว่า ไอ้กระบี่จงมาเนี่ยมันเป็นซีรีส์ที่เดินเรื่องไปตามเส้นเรื่องของพระเอกนะคะด้วยบทของนวนิยายต้นฉบับเพราะฉะนั้นแล้วบทของนางเอกจะไม่ค่อยเด่นเอาง่ายๆแล้วทีนี้เนี่ยด้วยความที่เถียนซีเหวยนะคะน้องเขาก็ได้ไปเล่นในบทที่นางเอกไม่เด่นนางเอกไม่เด่นก็คือเรื่องไอ้ต้าเฟิงอะที่เล่นคู่กับคุณดีแลนหวังมาแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยที่เมืองจีนเขามีการพูดคุยกันเพื่อนๆในวงการบันเทิงเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีนางเอกนะคะมีดาราสาวไปแสดงในซีรีส์ที่แบบบทของตัวเองด้อยเยอะๆคือบทไม่ได้เป็นแบบ ไม่ได้มีความสำคัญอะซึ่งมันเป็นละครแนวผู้ชายอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าก็มีนางเอกไว้เป็นไม้ประดับซึ่งจะมีผลนะคะกับแบบความจัดสถานะด้วยของดาราณจุดนี้แอดหวานไม่ยืนยันนะเพื่อนๆแต่คือไปอ่านเจอมาจากบนโซฮูเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยทำให้เถียนซีเหวยก็ทางนี้ก็ไม่รับเหมือนกันอันนี้คือข่าวจากทางโซฮูว่าพอเหมือนกับติดต่อเถียนซีเหวยไปก็คือมีตารางงานที่มันแบบไม่ลงตัวก็เลย ไม่ได้มาถ่ายทำเรื่องนี้คู่กับนะคะลีโออูอีกทีหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามนะคะในที่สุดแล้วในตอนนี้ก็น่าจะมีการยืนยันในไม่ช้าไม่เร็วนี้ก็คือให้คุณจางเฉียอิงนะคะเป็นผู้มาเล่นเป็นนางเอกในบทหนิงเย่าในเรื่องนี้นั่นเองค่ะซึ่งนะคะสำหรับคุณจางเฉียวอิงนั้นถ้าถามว่าเธอมีความน่ารักมีความสวยไหมเธอมีนะคะเธอมีแต่ว่าเธอนั้นน่ะไม่มีผลงานที่โดดเด่นมาหลายปีแล้วต้องใช้คำนี้แล้วกันนะคะแฟนๆถ้าท่านใดเป็นแฟนคลับของคุณจางเชี่ยอิงก็มันเป็นความจริงใช่ไหมล่ะคะก็คือไม่ได้มีผลงานที่เป็น masterpiece หรือว่าเป็นที่ได้รับความนิยมมาหลายปีแล้วนะคะสำหรับคุณจางเชี่ยอิงดังนั้นแล้วเนี่ยก็ทำให้เหมือนกับพอมาร่วมงานกับคุณลีโออูมีชื่อมาในเรื่องนี้ก็ทำให้แฟนๆหลายคนก็รู้สึกแบบ ทำไมต้องให้ลีโอ มาเล่นกับนางเอกที่แบบไม่ค่อยมีแรงไม่ค่อยมีแรงกระตุ้น <laughs> ไม่ค่อยมีแรงกระตุ้นในตลาดของซีรีส์ในจีนอะไรประมาณนี้ก็อย่างที่แอดหวานบอกเพื่อนๆคือเรื่องนี้บทของนางเอกมันไม่เด่นไงเพราะฉะนั้นแล้วนะคะนางเอกที่เป็นขวัญใจหรือว่ามีฐานของผู้ติดตามเยอะๆอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ต้องคิดดีๆคิดดีๆก่อนที่จะ มาแสดงเพราะว่าเท่าที่ดูคือไม่มีบทละครมาให้อ่านก่อนในช่วงที่จะเซ็นสัญญาอย่างมากสุดเขาบอกว่าจะได้อ่านประมาณ5ตอนใช่ไหมคะที่เขาจะส่งไปให้ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นข้อมูลที่ได้มาจากบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของจีนทั้งหมดนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วเขาว่ายังไงเราก็ว่าอย่างนั้นนะคะดังนั้นก็เป็นอันว่าเจ้าจินไม้กับเถียนซีเหวยซึ่งเป็นแบบดาราสาวที่หลายๆท่านเลยนะคะอยากให้อู่เล่ยนั้นได้มาร่วมงานกับพวกเธอเนี่ยก็ไม่ได้กลายเป็นนะคะกลายเป็นจางเชี่ยอิงมาแทนซึ่งก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างที่แอดหวานบอกว่ามันทำให้ทรัพยากรของซีรีส์เรื่องนี้เหมือนมันจะลดลงก็คือความน่าสนใจอะไรเงี้ยเหมือนจะลดลงเพราะว่านางเอกนั้นไม่ได้แบบช่วยพระเอกนะคะในการที่จะดึง ความนิยมแล้วก็การเป็นที่กล่าวถึงของซีรีส์เรื่องนี้ตั้งแต่ตอนตั้งโปรเจกต์อะไรเงี้ยขึ้นมานั่นเองค่ะส่วนลีโออูเองนะคะเขานั้นได้ ทำงานในหลายๆด้านเลยที่เขารักแต่ทุกด้านทุกอย่างที่เป็นผลงานของเขาก็ยังคงอยู่ในวงการบันเทิงนะคะไม่ว่าจะเป็นละครเขาก็ทุ่มเทมากๆแล้วก็ตอนนี้สนใจนะคะไปทางสายภาพยนตร์ก็มีภาพยนตร์ถ่ายทำติดๆกันเลยนะคะได้พักบ้างประมาณถ้าจบจากเรื่องนึงก็พักประมาณเดือนนึงเดือนกว่านิดๆแล้วก็ไปถ่ายทำเรื่องต่อไปนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือลีโออูนั้นชอบงานเบื้องหลังด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับไม่ว่าจะเป็นโปรดิวเซอร์เขาก็ได้ทำมาแล้วทุกบทบาทณจุดนี้เช่นเดียวกันคือเขาตัดสินใจแล้วล่ะว่าเขาจะอยู่ในวงการบันเทิงแต่เขานั้นจะอยู่ในฐานะไหนบ้างนะคะก็อยู่ที่ว่ามีโอกาสณจุดไหนบ้างนั่นเองแล้วทีนี้เนี่ยในส่วนของละครช่วงนี้ที่ผ่านมาเราไม่ค่อยได้เห็นละครของลีโอมากนักโดยเฉพาะที่เป็นจีน costume โบราณก็อย่างที่บอกน้องเขาก็ไปแบบทุ่มเทให้กับทางฝ่ายภาพยนตร์นั่นเองนะคะดังนั้นก็ต้องรอดูแต่น้องเขามี masterpiece หรือยังมีแล้วเรียบร้อยเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมก็จะเป็นเรื่องดาราจักรรักดำนำใจนะคะก็ที่อู่เล่ยแสดงคู่กับ เจ้าลู่สื่อเรื่องนี้ถือว่าเป็น masterpiece ของลีโอมากๆเลยนะคะแล้วก็ยังคงเป็นที่รักคืออยู่ในใจของผู้ชมทั่วทั้งเอเชียในปัจจุบันแอดวานเชื่อว่าบางท่านยังไป rerun ดูอยู่เลยนะคะสำหรับเรื่องดาราจักรรักดำนำใจมันมีครบทุกรสชาติแล้วก็เคมีของลีโอนะคะรวมทั้งเจ้าลู่สื่อก็ดีมากแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นแนวปัจจุบันหลายๆท่านก็ชอบมากเลยนะคะที่อู่เล่ยแสดงคู่กับเจ้าจินไม้นั่นเองเรื่องนี้ก็เป็นแนวปัจจุบันซึ่งก็มีหลายๆท่านเนาะชอบมากๆก็ถือว่าสำหรับแอดวานแล้วเนี่ย masterpiece ของลีโอก็น่าจะเป็น2เรื่องเนี้ยแน่นๆนะคะส่วนเรื่องกระบี่จงมานั้นก็ต้องรอดูในช่วงที่ on air ก่อนนั่นเองค่ะเอาละค่ะสำหรับเรื่องนี้ไม่มีทางที่จะสร้างจบได้ภายในซีรีส์แรกนะคะดังนั้นก็น่าจะเป็นซีรีส์ต่อเนื่องถ้ามี1แล้วก็ต้องมี2 3 4ต่อไปถ้าเกิดว่าผู้ลงทุนนะคะต้องการที่จะสร้างมันให้จนจบเซตของนวนิยายต้นฉบับนั่นเองค่ะเอาละค่ะก็เรียกได้ว่าเรื่องนี้นะคะก็แฟนๆของลีโอก็คงจะมีความสุขเพราะว่านี่ก็เป็นโปรเจกต์ซีรีส์แบบจีน costume โบราณในรอบ2ปีของเขาเลยนะที่หยิบขึ้นมาเรื่องหนึ่งนะคะที่เลือกเล่นเรื่องหนึ่งอะไรประมาณนี้สำหรับนางเอกหนิงเย่าเองก็ถือได้ว่าตัวละครตัวนี้ก็ดึงดูดความสนใจมากเพราะว่าเป็นตัวละครที่ได้เจอพระเอกตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่แล้วก็ไปทำธุระแยกย้ายกันไปโตก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะคือนางเอกนั้นเก่งแต่เด็กแล้วส่วนพระเอกของเราก็โอ้โหค่ะจือด้วยโชคชะตามันโคตรจะยากลำบากเลยนะคะจะรอดแหล่ไม่รอดแหล่ดังนั้นก็อย่าไปพูดถึงคำว่าเก่งเลยนะคะกว่าจะเก่งก็นานสำหรับพระเอกของเราแต่ด้วยความไม่ย่อท้อก็สู้เต็มที่เลยนะคะซึ่งอย่างไรก็ตามค่ะคุณ จางเชี่ยอิงจะมาเป็นนางเอกนะคะ แล้วก็ตามข่าวบนโซฮูคือเธอ say yes มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พวกตารางงานอะไรต่างๆ ก็ไม่ได้มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเลยละค่ะ แล้วก็ สำหรับความพิเศษนะคะ ก็คือความพิเศษของบทหนิงเย่าเราก็ต้องรอดูเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าหนิงเย่าก็ต้องมีเอฟเฟกต์มาเต็มๆเช่นเดียวกันค่ะ ก็เป็นว่านะคะ ทางเอเจนซี่เนาะได้จัดหานางเอกให้กับทางลีโออูเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็เรียกได้ว่าคุณจางเชี่ยอิงมาเป็นหนิงเย่าแน่ๆเลยค่ะ เอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ ท่านใดเคยอ่านนวนิยายเรื่องกระบี่จงมาจบแล้วบ้างเอ่ยนะคะ มาบอกแอดวานหน่อยค่ะ ยกมือบอกหน่อยนะคะ แอดวานอ่านจบแล้วนะคะ จบไปประมาณ 2 ปีแล้วล่ะค่ะ เอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลย หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ